สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับใหม่ศรีมณีเด้งอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ๊ะ ได้ยินบ่เสียงอีหยัง ใหม่ศรีเลิกงานประจำมา แล้วก็มากินข้าวเนาะจ้า เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ลูกกินแล้ว แล้วก็มาหยอดยาแกะไล่แกะออกข้างนอกอีกพี่น้อง แต่ว่าฝนตกๆ แหน่จักหน้อย แต่ลมแฮงๆ พี่น้องจ้า ลมแฮงมาก นี่แหละ บ่ให้ใหม่ศรีว่าใหม่ศรีเป็นหญิงเหล็กได้จังใดเนาะ <laughs> สาวอีสานสู้ชีวิตเนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งเด้อ ใหม่ศรีสิพาหยอดแกะอีกแล้วพี่น้องจ้า นี่แหละ ชีวิตประจำวันใหม่ศรีเนาะจ้าเนาะ ลม ลมพี่น้องจ๋า ลมคัก แน่ลมมากเลย แต่ว่าก็ต้องปล่อยเขาออกเนาะจ้ะเนาะ ออกมาแล้ว เอามาละค้างรถนะ รัดแกะพอดีแล้วพวกค่อยด่าขอค่อยสา <laughs> เบิ่ง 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 มากันดีใจ ดีใจ <laughs> เบิ่งเขาดีใจพี่น้อง โอ้ย ลมกระปานนั่นมั้งนะ เบิ่งเขาดีใจเนาะจ้ะนะ โอ้ย วิ่งกันใหญ่เลย ดูดิ ดูดิ เสียงลมเข้ากล้องบ่พี่น้องจ้า ลมมาก ลมแรงมากจ้า ตรวจไฟจ้าพี่น้องคะไฟเช็คคำมันออกอ่ะ
Den kommer!
นี่3.3 3.3อีหยังล่ะเขาเอิ้นว่าอีหยังโคมายะ 3,3
Ja. Det beste er hvis det er 5 til 8.
5 til 8 ja.
Ja.
มันต้องไอถ้าจะดีอ่ะ มันต้องได้5 5 5ถึง8ไอ้ยังวนบอกค่ะเจ้าเอิญอีหยังบูบลูคือกันพี่น้องจ้าเจ้าค่ะเจ้าเอิญอีหยังดอกเนาะที่จริงอันมันจะ5ถึง8เนาะจ้ะเนาะมันก็จะดี แต่ว่าอันนี้มันแค่3.3คือไฟเนาะจ้ะเนาะนะออกมาแล้วหากันแยกกินหัวอาหารพี่น้องจ้าแบะแบะแบะเบิ้ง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 มันสิถือไข่ถือไข่อ่ะกินนมกินนม คือเขาเพิ่งออกมานะพี่น้องเขาก็เลยแบบหาลูกหาแม่กันยังไม่เจอเนาะจ้ะเนาะทุกวันละเบิงทุกวันละเบิงไฟละวัดเบิงไฟสลิน
Du må gjette hvilken is du skal få.
ช็อกโกแลตอะ
Bare tulla. Det er jordbær. Du må vise.
ได้กินไอติมพี่น้องทำงานเสร็จก็ได้กินไอติมนะจ๊ะนะเอ้ยลูกชาย
สตรอเบอรี่
กินไอติมสตรอเบอรี่
Sånn, vi er flinke, sant?
สวัสดีว่าสวัสดีครับกันลูก
สวัสดีครับ
อิสลินสวัสดีค่ะแม่ ลูกกินนี่ยังไอติม โอเคพี่น้องจ๋าคลิปนี้กล่าวไว้ซ้ำนี่ก่อนนะ หลังเลิกงานนะจ๊ะเนาะก็จะมาไล่แกะหยอดยากันจ้ะพี่น้องจ๋าจังสี่ละนี่ละชีวิตใหม่สีบ่ได้สวยหรูบ่ได้ไปช้อปปิ้งของแบรนด์เนมคือกระเจ้า <laughs> โอเคพี่น้อง ถ้ามักถ้าใช่จังใดก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่สีนะเด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อมติ้งติ้งติ้งไปแล้วกินไอติมแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ๋อ